สวัสดีครับทุกคน และสำหรับ Creature Show ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาทำการรีวิวตัวละครธีมแต่งสีกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็ใช่แล้วครับผมในวันนี้ ผมก็จะพาทุกคนมาทำการรีวิวกันกับเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่า Inkpujin นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำการแต่งสีนะครับให้เป็นทางด้านของอสูรข้างขึ้นที่ หก ดาคินั่นเอง จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับทุกคนนะโอ้โหโคตรเท่โคตรเหมือนกันอีกแล้ว ซึ่งผลงานในการแต่งสีครั้งนี้เนี่ยก็แต่งโดยน้อง อาร์ ไอ พี Godzilla Gamer นั่นเองนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆสำหรับการแต่งสีมาให้ในครั้งนี้นะ ซึ่งโอ้โหทุกคนเป็นยังไงล่ะดูดิโคตรเหมือนเลยนะครับความคิดสร้างสรรค์โคตรๆเลยนะครับผมน้องเขาเนี่ยผมชื่นชมเลยนะครับแล้วก็แต่งสีมาได้โคตรเท่อีกเช่นเคยเลยนะครับก็คือจะเป็นทางด้านของอสูรข้างขึ้นที่ หก ดาคิจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับทุกคนนะ <laughs> วันก่อนไปเรียนโงคุนะครับผมคราวนี้มาเป็นดาคิกันบ้างนั่นเองนะครับผมอสูรข้างขึ้นที่ หก ที่เป็นผู้หญิงกันทุกคนนะก็ทุกคนก็จะเห็นได้จากหน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมนะซึ่งเจ้าอสูรดาคิเนี่ยก็จะมีจุดเด่นอยู่นะครับทุกคนก็คือจะเป็นตรงนี้เลยใช่ไหมเป็นผ้าโอบิซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยทุกคนสังเกตไหมว่าจะเป็นเหมือนผ้าเป็นอะไรตรงนี้เลยนะครับก็พูดตามตรงเลยนะครับว่าเข้าธีมอย่างมากเลยนะครับผมก็คือเป็นผ้าโอบินะก็จะมีลักษณะสีเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวละครนะของดาคิก็คือจะมีผมสีเขียวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็โหตัวสีขาวเออขาวจริงๆนะครับผมในหนังในอนิเมะก็ขาวมากๆเลยนะเฮ้ยซึ่งตรงนี้ข้างล่างนะครับผมก็คือจะเป็นชุดของเขานั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะมีสีแบบสีแดงแล้วก็สีดำตรงนี้นั่นเองนะก็แล้วก็ตรงเท้าตรงนี้ก็คือจะมีเหมือนเป็นรองเท้าด้วยไหมไม่แน่ใจนะครับโหแต่ว่าตัวขาวจัดๆเลยนะครับแล้วก็อ่าตรงนี้ทุกคนก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรนะนี่โหเป็นไงล่ะทุกคนโคตรสวยเลยอ่ะคือแบบแต่งมาได้ดีมากๆเลยนะครับไม่คิดเหมือนกันว่าจะแต่งได้ดีถึงขั้นนี้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะมีแบบกิวทาโร่ออกมาจากข้างหลังหรือเปล่าดูดิเฮ้ยไม่น่ามีนะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโดยรอบโอ้โหก็สามารถลองเอาไปแต่งตามกันดูได้เลยนะครับผมสวยจริงๆผมยอมรับเลยนะแล้วก็เฮ้ยตรงนี้ตรงหน้าผากนะครับผมมีดวงตาด้วยหรือเปล่านี่ดวงตาตรงนี้ด้วยนะครับผมเหลืองๆนะนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแจ่มแมวมากๆเลยนะซึ่งไหนลองดูซิว่าตอนที่เราเดินมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนดูนะว่าเออมันจะแบบสะบัดพลิ้วสวายสักแค่ไหนนะครับผมผ้าโอบิแบบนี้ดูโอ้โหเป็นไงล่ะใช้พลังผ้าโอบิได้เลยนะ <laughs> นี่โอ้ยโคตรเท่เลยนะครับและที่สำคัญก็คือมันบินได้ด้วยนะเนี่ยนี่ตอนบินจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเฮ้ยโคตรเหมือนเลยนะครับผมสำหรับเจ้าดาคิตัวนี้แล้วก็ Inkpujin ตัวนี้นั่นเองเออชอบผมชอบมากเลยตัวนี้นะแล้วก็ลองกดค่า Z ดูซิว่าเป็นยังไงนะครับผมนี่ตอนเดินโหเดินเชิดๆนะครับเหมือนผู้หญิงเลยแล้วก็อ่ะกด Z ดีกว่าเป็นยังไงดูซินี่ครับผมชาร์จพลังครับผมนี่ใช้ผ้าโอบีครับผมโอ้โหชูสะบัดอย่างนี้เลยนะครับทุกคนอ่าโคตรเท่เลยนะครับผมนี่แล้วก็ลองกด X ครับผมเป็นยังไงอ่าก็จะเหมาะประมาณนี้เลยนะครับเฮ้ยนี่ไงนี่ไงใช้ผ้าโอบีในการป้องกันได้นะเนี่ยเออเหมือนในหนังเหมือนในอนิเมะเลยนะครับทุกคนนะก็ใครอยากลองแต่งสีดูก็สามารถไปลองแต่งสีกันดูได้เลยนะครับผมนะตัวนี้ผมก็ชื่นชอบมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เท่ดีนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามคลิป Creature Show ของผมนะครับยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครธีมแต่งสี Creature Show นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับ อี พี นี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ